สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับปอจากเพจ LazyBear นะครับผมอ่าวันนี้ยังอยู่ในเกม Artery Gear Fusion นั่นเองนะครับเพื่อนๆวันนี้นะครับมีเพื่อนๆหลายคนถามเข้ามานะครับว่าถ้าสมมุติเรามีไอเทมเป็นสีม่วงนะครับซึ่งซึ่งมีสามออฟถูกไหมครับแล้วเราเอาไอเทมสีทองย้ายเข้ามามันจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้ผมทำให้ดูเลยนะครับ ใครที่ยังไม่รู้เนี่ยคลิปนี้มีคำตอบนะครับผมน่านะครับอ่าเดี๋ยวเราจะลองจากไอเทมสีม่วงนะครับสักชิ้นหนึ่งนะครับซึ่งเพื่อนๆน่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับว่าไอเทมสีม่วงเนี่ยมันจะมีออฟอยู่สามออฟถูกไหมครับแล้วถ้าเราลองเอาสีทองอะครับที่มันมีสี่ออฟอะย้ายกลับมาเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูเลยแล้วกันนะครับ เอาที่ติดออฟทองด้วยแล้วกันเนาะเผื่อจะได้จะได้เห็นเลยนะครับว่าเอ้ยมันจะมีอ่า stat ลดลงหรือเปล่านะครับอ่ะเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับอ่ะนะครับอันนี้ไอเทมที่ผมจะใช้เป็นตัวตั้งต้นนะครับคือฝั่งซ้ายนะครับแล้วไอเทมที่ย้ายคือฝั่งขวานะครับ โดยที่ปกติแล้วเนี่ยพื้นฐานเนี่ยไอ status ข้างล่างเนี่ยมันจะถูกย้ายมาหมดเลยถูกไหมครับซึ่งจะย้ายได้ status บนนี้นะครับกับข้างล่างนี้มันก็จะต้องเป็น status คนละอย่างกันนะครับห้ามเหมือนกันเนาะแต่ถ้ามันเป็นคนละแบบแบบนี้นะครับตั้งต้นเป็นสีม่วงนะครับแต่ อ่าของที่จะย้ายเนี่ยมีสี่ออฟเห็นไหมครับอันนี้จะมีสามกับอันนี้มีสี่มันจะเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับหนึ่ง สองไปครับ อืมมันย้ายมาหมดเลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ มันย้ายมาครบเลยนะครับ แล้วไอเทมสีม่วงของเรากลายเป็นสีทองทันทีเลยครับ เห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆตรงนี้เป็นสีม่วงแล้วเราเอาสีทองย้ายกลับมาเนี่ย อ่า status ที่มันย้ายมาเนี่ยมันจะมาแค่สามหรือเปล่านะครับไม่ครับมันมาสี่ชิ้นเลยครับ เห็นไหมฮะมาครบสี่เลยนะครับเอานะครับก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับที่หลายๆคนถามเข้ามาเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับหากเพื่อนๆชอบใจนะครับเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเรามาจัดทีมลุยบอสกันต่อนะครับตอนนี้นะครับต้องบอกว่าคลิปลุยบอสเนี่ยยังไม่ได้อัดลงนะครับเพราะว่าตอนนี้มัวแต่ฟาร์มเซต critical นะนะครับเลยไม่ได้ลงบอสต่อเดี๋ยวไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปแล้วกันนะครับว่าผมจะเอาอะไรมานำเสนอนะครับผมแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ